L สามหกศูนย์แปด เข้าใหม่ครับผม คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับดันหน้าผานหลังครับ รถสภาพเดิมๆนะครับรถสภาพเดิมๆราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ รถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับคันนี้นะฮะ จดทะเบียนปีห้าห้าครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ด้านหน้าสวยๆครับผานหลังเป็นผานเป่งจิ๋วครับ ผานห้านะครับ รถสภาพเดิมๆครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับแห้งๆทุกจุดครับ ยางเต็มทั้งสี่เส้นนะครับ ยางดีนะครับ อันนี้ก็มาปรับหน้าดินนะครับ ปรับหน้าดิน เล็กๆนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ เครื่องแน่นครับเครื่องแน่นเลยครับ รถก็สภาพสวยเดิมเลยครับสีเดิมทุกจุดนะครับสีคานล่างนะครับ สีคานล่างเดิมๆนะครับ ขออภัยกล้องย้อนแสงนะครับ นะครับ สีเดิมนะครับคานล่าง รถเดิมทั้งคันครับคันนี้ ดูยางนะครับยางเต็มนะครับยางเต็ม รถสภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆเลยครับ นี่นะครับ แน่นทุกจุดครับแน่นทุกจุดนะครับ รถแน่นทุกจุดครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับรถ สีเดิมนะครับสีคานล่างเดิมๆนะครับ นี่นะครับ สีล้อเดิมนะครับ ครับเป็น รถ รถไร่นะครับ ครับด้านหลังเดิมๆครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ หูไม่เคยเชื่อมดามนะครับหู หูข้างเดิมนะครับ พี ที โอ เต็มๆครับ พี ที โอ ไม่ค่อยได้ใช้งานครับดูครับนี่ครับ พี ที โอ สวยๆเลยครับ ครับรถสวยครับคันนี้ ผานเป็นผานเป็นจิ๋วนะครับ ครับเป็นผานห้านะครับใบยี่สิบสองนะครับ ผานก็สวยๆครับไม่มีเชื่อมมีดามนะครับ ครับผานเดิมๆเลยครับ กล่องเครื่องมือครบนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ยางเต็มๆครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับเดี๋ยวดูด้านในครับ นี่ครับมาร์กเดิมทุกจุดนะครับ รถคันนี้ฮะ เดี๋ยวดูเครื่องครับ เครื่องดีครับไม่มีไอครับ รถมาเดิมๆเลยครับดูน้ำนะครับหลังจากการทำงานมา น้ำปกตินะครับ ครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับน้ำปกติมาร์กเดิมทุกจุดนะครับ รถคันนี้มาร์กเดิมทุกจุดครับ นะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับเครื่องดีครับ นี่นะฮะเครื่องเดิมๆครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ นี่ครับสีเดิมทั้งคันนะครับสีคานล่างสีเดิมนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับ หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับผม แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ นี่นะครับ สวยครับสภาพเดิมทั้งคันครับ ลูกค้าท่านใด กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับก็ สามารถมาดูตัวจริงได้นะครับที่ร้านสมคิดการค้าครับ สวยๆเดิมๆครับสวยๆเดิมๆนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับคันนี้ มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ